สวัสดีครับ ผมจะมาทดสอบ เพาะความงอกของหญ้ารูซี่นะครับของเราครับปีนี้เรามาทดลองเพาะในกระถางกันเลยครับ ตอนนี้ก็ งอกแล้วนะครับ นี่คือความงอกที่เจ็ดวันนะครับ ก็เมล็ดพันธุ์ถือว่า งอกดีนะครับ นี่คือกระถางหญ้ารูซี่ที่เราเพาะไว้นะครับ แต่ว่า อายุอาจจะมากกว่า สิบสี่ วันนะครับ พอดีช่วง สิบสี่ วันคาบเกี่ยวสงกรานต์เมล็ดที่เราเพาะไว้นะครับ ก็ถือว่างอกดีนะครับ สำหรับเมล็ดหญ้ารูซี่ตอนนี้ยังพอมีอยู่นะครับ รีบๆติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทินสิริเมล็ดพันธุ์เกษตรนะครับผม